Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ผมเองนั้นได้เกิดอยู่ในครอบครัวคริสเตียนนะครับแต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนที่มีงานเยอะนะครับจึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับผมนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตของเราสับสน เรารู้สึกขาดความรักขาดความอบอุ่นนะครับแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นที่พึ่งนะครับมีเรื่องของเที่ยวเตร่ยาเสพติดก็มีบ้างการพนันก็มีบ้างอันนี้ก็คือความจริงที่เกิดขึ้นในช่วงของวัยรุ่นนะครับแต่มันก็รู้สึกว่างเปล่าเมื่อเราอยู่คนเดียวคิดถึงความรักของพระเจ้าเพราะว่าตัวเองถึงแม้ว่าในช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยอาจจะเกเรบ้างแต่ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์นะครับก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เลยได้เริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะเข้ามาทำงานและเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจนะครับเริ่มต้นด้วยการขอพระเจ้าช่วยที่จะเรียนหนังสือเป็นอันดับแรกนะครับจำได้ว่าตอนที่เรียนในสมัยนั้นเนี่ยผมได้ที่ที่สี่สิบเก้าในห้องมีทั้งหมดห้าสิบคนและคนที่ห้าสิบเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับผมได้สอบได้ที่สี่สิบเก้านะครับทราบไหมครับว่าเกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อผมอยู่ในระดับของการศึกษาในชั้นมัธยมปีที่หนึ่งนะครับก็เกิดการอัศจรรย์ก็คือพระเจ้าช่วยผมให้มีความเข้าใจ เรียนหนังสือเนี่ยจากเคยเป็นรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาเป็นอันดับสองของห้องนะครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าเป็นผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมแสวงหาพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าในตอนนั้นนะครับหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเหลิงเพราะว่าเรียนได้ดีแล้วก็รู้สึกเหลิงก็ ก็เกเรอีกทีนึงแต่ผมก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราไปสุดๆนะครับไปในทางที่ไม่ดีสุดๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกเสียใจจนกระทั่งต้องร้องไห้กับพระเจ้าว่ามันไม่ดีต่อเราในการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วก็เรียกหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแต่พระเจ้าก็ทรงมีเมตตานะครับก็คือว่านำผมไปโรงเรียนพระคริสตธรรมเนี่ยเพื่อที่จะฟื้นฟูจิตใจอุปนิสัยนะครับที่ไม่ดีแล้วก็เป็นผลตามนั้นครับผมก็ไม่รู้สึกอยากจะไปเที่ยวเตหรือว่าไปกับเพื่อนที่จะติด อบายมุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือการพนันก็เริ่มต้นที่จะแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงผม ในแต่ละวันแต่ละวันที่เดินติดตามพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ช่วยทำให้ชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูจนสามารถยืนอยู่ในการรับใช้พระเจ้าในถึงทุกวันนี้ได้ครับก็เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ประทับใจอยู่ในถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนอายุผมสิบสามปีเนี่ยทางคริสตจักรก็มีพิธีบัพติศมาในน้ำผมก็มอบชีวิตเต็มร้อยเลยวันนั้นผมจำได้ว่ามีพระสุรเสียงของพระเจ้าได้พูดกับผมว่าเราจะใช้เจ้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยใช้ชีวิตตามคริสเตียนทั่วไปก็คือไปคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน นะครับก็มีความสุขกับพระเจ้าที่อยู่กับพระเจ้าแต่มาถึงระยะหนึ่งนะครับก็ชีวิตผกผันอีกครั้งหนึ่งในเวลานั้นเนี่ยเพื่อนก็ไปชวนไปออกนอกลู่นอกทางอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มีปัญหาในครอบครัวมีอะไรต่างๆมากมายเข้ามารุมเร้าในชีวิตแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็มีพระคุณของพระองค์มีแผนงานที่ดีของพระองค์ที่จะช่วยทำให้ผมเนี่ยสามารถกลับมายืนขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนใจร้อนมากชอบชกต่อยอาละวาดต่างๆนะครับแต่ผมก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่มีใจที่สงบและใจเย็นลงได้หลุดพ้นจากการครอบงำของอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายชอบวิวาทเนี่ยออกไปจากชีวิตหลังจากนั้นก็ทำให้ผมก้าวสู่การรับใช้พระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการบุกเบิกคริสตจักรไปในหลายๆที่ผมเชื่อว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนคนอ่อนแอนะครับคนหนึ่งก็คือผมเองเนี่ยในอดีตให้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจมีความมั่นคงในพระเจ้าได้นะครับเช่นเดียวกันพระเจ้าก็สามารถทำกับคนอื่นๆที่ขาดความหวังสิ้นความหวังนะครับให้กลับมามีความมั่นใจเหมือนกับ ที่พระเจ้าทำในชีวิตผมได้เช่นเดียวกัน
เมื่อทะเลต้องพบมรสุม แปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พัก
แม้เราจะเผชิญปัญหาหรืออุปสรรค แต่ว่าคริสตจักรของพระเจ้าที่ถูกสร้างบนศิลา ศิลานี้ก็หมายถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระองค์จะสามารถทำให้เรามีความมั่นคง หรือพูดง่ายๆว่าพระองค์ทรงเปลี่ยนผู้ที่อ่อนแอให้เป็นผู้ที่เข้มแข็ง เปลี่ยนคนที่ขัดสนให้เป็นคนที่มั่งมีได้
พักพิงใน พระเจ้า พักพิงใน พระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉัน จะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยเหนือความ